ความดันสูงในผู้สูงอายุจะควบคุมยังไงดีให้ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป และจริงๆควรจะควบคุมอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ วันนี้มาฟังกันครับ กลไกการเกิดความดันโลหิตสูงในผู้สูงอายุนะครับ มีตั้งแต่ความเสื่อมของพวกเส้นเลือดนะครับ ที่มีความตีบแข็งขึ้นนะครับ ขาดความยืดหยุ่นนะครับ หัวใจก็ต้องเร่งสูบฉีดเลือดนะครับ ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ความดันสูงนะครับ ในบางครั้งเนี่ยความดันก็กระแทกเส้นเลือดนะครับทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมา แล้วก็เรียกเกล็ดเลือดสารต้านเลือดต่างๆนะครับ มาทำให้เส้นเลือดเล็กๆเนี่ยเกิดการอุดตันได้ จริงๆแล้วประกอบกับสาเหตุหลายอย่างนะครับ 1 คืออายุที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ 2 คือด้านพฤติกรรมครับ เช่นการรับประทานเกลือนะครับ เวลาบริโภคเกลือนะครับ ก็จะเรียกน้ำสะสมในร่างกายมากทำให้ความดันขึ้นได้นะครับ หรือแม้แต่การออกกำลังกายนะครับ ใครที่ปล่อยปละละเลยตัวเองให้มีน้ำหนักตัวที่เยอะมากขึ้น ความดันก็จะขึ้น ใครที่ไม่ได้อยู่ใน active นะครับไลฟ์สไตล์ก็คือว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย นั่งนั่งนอนนอนไปวันๆนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสความดันสูงได้กว่าปกตินะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นความดันอยู่แล้ว กินยาความดันนะครับ กินไปทุกวันทุกวันเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าสิ่งที่จะเสื่อมลงก็คือค่าไตไงครับ ไตเนี่ยก็จะทำงานการกรองน้อยลง ในบางครั้งเนี่ยระดับยาความดันในกระแสเลือดก็จะเพิ่มสูงขึ้นทำให้ความดันลดลงได้ ใครกินยาโดสเดิมๆนะครับ โดยที่ไม่ได้วัดความดันเลย ก็ต้องระวังนะครับ อาการที่มาก็อาจจะมาด้วยอาการหน้ามืดเวียนหัวบ่อยๆนะครับ แต่ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆแล้วหน้ามืดนะครับ ต้องลุกขึ้นยืนครับ แล้วก็หน้ามืด อันนี้เรียกว่า orthostatic hypotension ก็คือความดันที่ต่ำจากท่าทาง คนปกติเวลายืนนะครับ ก็จะมีการตอบสนองของระบบประสาทเนี่ยในการเรียกเลือดนะครับ กลับเข้าสู่หัวใจได้อย่างรวดเร็ว อย่างวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยนะครับ หัวใจก็จะเต้นแรงนะครับ เส้นเลือดส่วนปลายก็จะบีบตัวนะครับ เข้ามายังหัวใจมาเลี้ยงสมอง แต่ผู้สูงอายุไม่ใช่แบบนั้นนะครับ การตอบสนองก็จะช้านะครับ บางครั้งยาความดันในกระแสเลือดก็สูงนะครับ ความตอบสนองต่อความดันก็ช้านะครับ เวลายืนขึ้นนะครับเลยต้องรอสักพักหนึ่งรอนานๆเลยครับ ให้ร่างกายเนี่ยปรับตัวเรียกความดันขึ้นมาสูงได้ จะสังเกตเวลาผู้สูงอายุลุกขึ้นยืนเร็วๆ จะรู้สึกหน้ามืดวูบได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังในการพลัดตกหกล้มเลยนะครับ ความสำคัญก็คือถ้าเกิดว่าความดันมากจนเกินไปนะครับ ก็อาจจะทำให้เส้นเลือดสมองเนี่ยตีบหรือแตกก็ได้นะครับได้ทั้งตีบทั้งแตกเลยนะครับ ไม่ใช่แตกอย่างเดียวเนาะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดหัวใจนะครับ ก็อาจจะเกิดการอุดตันได้นะครับ มีภาวะไตเสื่อมที่ไหนที่เส้นเลือดเล็กๆนะครับ ก็สามารถที่จะเสียได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าความดันต่ำจนเกินไป ก็ทำให้วูบหน้ามืดล้มง่ายเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับใครที่เป็นความดันนะครับ หรือใครที่ยังไม่เป็นนะครับ อายุ 60 ปีอัพก็ควรจะมีการตรวจเช็คประจำปีนะครับ วัดความดันให้อยู่ในระดับที่ 140 90 นะครับ แล้วก็สามารถจะวัดได้ทุกที่เลย ที่อนามัยที่ร้านยาที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ควรจะเป็นการวัดความดันที่บ้านก็จะถูกต้องที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดเราไปที่อื่นๆนะครับ มันจะตื่นเต้นนะครับ มันจะตื่นคนทำให้ความดันสูงขึ้น หรือบางคนเดินไปเหนื่อยๆนะครับ ความดันก็จะสูงกว่าความเป็นจริง แต่บางครั้งคุณหมอก็จะไม่ได้เชื่อค่านั้นตั้งแต่แรกนะครับ อาจจะต้องมีการวัดซ้ำครับ นี่แหละครับก็จะเป็นปัญหาด้านความดันในผู้สูงอายุนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสงสัยมีข้อคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หมอกิตดาก็จะมาตอบให้ทุกท่านฟังนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ TikTok เพื่อนวัยเก๋านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ